สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpol เกษตร วัฒนธรรมท่องเที่ยวบันเทิงครับคลิปนี้นำพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม สวนลุมพินีครับ สถานที่ออกกำลังกายพักผ่อน คนกรุงเทพมหานครครับ ผู้คนก็มา ด้านหน้า สวนลุมพินีสถานนะครับก็ ปลูก ดอกไม้ประดับครับ สวยงามท่านผู้ชมเนี่ย เช้าเย็นก็จะมี ประชาชนมา ออกกำลังกายที่นี่นะครับทั้งชาวไทยทั้ง ชาวต่างประเทศเลยครับ ก็มี อาหารให้ทานนะครับ สั่งซื้อได้ครับ น้ำดื่มของว่างครับ ต้นไม้เยอะมากท่านผู้ชมครับนะฮะเขียวชอุ่มเลยครับ ลุมพินีสถาน กรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้คือศาลาเฉลิมพระเกียรติ6รอบ พระชนมพระพรรษา รัชกาลที่9นะครับ อนุสรณ์แห่งมิตรภาพไทยอิตาลีครับ เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 150 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตทวิธารา อนุสรณ์แห่งมิตรภาพไทยอิตาลีครับ เนี่ยเยอะมากเลยครับเนี่ย นี่ สถานที่ออกกำลังกายด้วยนะ นี่ก็สถานที่ออกกำลังกายท่านผู้ชมครับ ให้ปลาท่านผู้ชมครับ
เรียนผู้ใช้บริการสวนลุมพินีโปรดทราบ สวนสาธารณะเปิดให้บริการในเวลา 4 นาฬิกา 30 นาทีถึง 22 นาฬิกา ภายใต้มาตรการควบคุมโรคเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 โดยให้ผู้ใช้บริการปฏิบัติดังนี้ สวนสาธารณะให้ใช้เพื่อการพักผ่อนและออกกำลังกายเท่านั้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัดหรือมีคนจำนวนมาก ให้เว้นระยะห่างจากกันอย่างน้อย 1-2 เมตร สำหรับท่านที่นำรถเข้ามาจอดภายในสวนลุมพินีโปรดทราบ เมื่อท่านนำรถเข้ามาจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านดับเครื่องยนต์ของท่านด้วย เพื่อเป็นการลดมลพิษภายในสวน และอย่าลืมตรวจตรารถของท่านให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่าน นอกจากนี้สวนลุมพินีขอแจ้งให้ทราบว่า มีผู้ร้องเรียนเรื่องพื้นที่จอดรถภายในสวนลุมพินีอย่างต่อเนื่อง พบว่ามีผู้นำรถส่วนตัวเข้ามาจอดภายในสวนโดยไม่ได้มาทำกิจกรรมออกกำลังกายหรือพักผ่อน โดยจอดทิ้งไว้เป็นเวลานานและกลับมาในเวลาเย็นหรือค่ำ ทำให้ผู้ที่มาพักผ่อนและมาออกกำลังกายไม่มีพื้นที่จอดรถ สวนลุมพินีจึงมีมาตรการตรวจสอบและสอดส่อง และขอความร่วมมือจากทุกท่าน อนุญาตให้จอดรถเฉพาะผู้ที่มาพักผ่อนและมาออกกำลังกายภายในสวนเท่านั้น จึงประกาศให้ทราบ และขอความร่วมมือผู้ใช้บริการสวนทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ